ว่ายน้ำได้ปะว่ายได้แหละ เออ เราว่ายได้เราจะขึ้นไปแบบนี้ เอ้ย มีเราดำน้ำได้ปะดำน้ำไม่ได้อะขึ้นดิคะเอ๊ะมีอะไรนะ เอ๊ะ เอ๊ะ มีอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ เธอใช่ไหมฟันได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีความฟันละเลื่อนว่ะ ไม่ฉันคิดไปเอง หรือฉันคิดไปเองนะฮะ ฉันคิดไป อุ้ยได้อะไร wheat wheat และแครอทฮัลโหล อะไรอะอุ้ย tomato เฮ้ย ไหนไหนเอาไปแล้วไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ wheat ก่อนไหนอะ tomato ไปไหนแล้วอะมันตกน้ำไปเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วฉันก็ลงไปในน้ำเพื่อไปเก็บค่ะ <laughs> โดดลงเรือได้ไหมเฮ้ยเธอเราลงเรือ เฮ้ยเรายืนอยู่บนหัวเรือทาดาดาทาดาดาทาดาดาทาดาทาดาดาทาดาดาทาดาดา โอ้ช่างมันเถอะโอ้ยลงน้ำเฉย ตกน้ำอะตกน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำดีนะเนี่ยในเกมมันว่ายน้ำเป็นนะฮะ โอ้โหอย่าไปเล่นอย่าหาทำจะตายไหมคะทุกคนค่ะเอาเลือดลดแล้วค่ะเอาไปค่ะไปหาบันไดค่ะบันไดบันไดบันไดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามุดเออขึ้นขึ้นอ่ะโอเค